ผู้นำประเทศที่มีความน่ากลัว ที่สุดต่อไปนี้คงไม่ใช่อดอล์ฟฮิตเลอร์เลยนะครับ เพราะอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยนะครับเป็นผู้นำสูงสุดที่มีความน่ากลัวนะครับคือเขาสังหาร ชาวยิวนะหรือชาวอิสราเอลเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นการล้างเผ่าพันธุ์เป็นการลบชาติพันธุ์ยิวออกจาก มวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายโหดเหี้ยมมากที่สุดคนหนึ่งของโลกในฐานะฟูเรอร์ นะครับแต่ว่า ไม่น่าเชื่อครับว่าคนถัดมาเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็น นายฮุนเซนซึ่ง ไปร่วมมือกับนายพลพตนี่นะครับสังหารนะครับชาวกัมพูชา ทำไมต้องเรียกกัมพูชาเพราะว่ากัมพูชาในยุคนั้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถมีคนเก่งอยู่หลายคนมีทั้งพระทั้งหมอ ทั้งคุณครูอะไรต่อมีอะไรที่ได้รับการศึกษามาจากฝรั่งเศส ก็กลับมาประเทศกลับมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองตัวเองจนทำให้เขมรเนี่ยนะครับเคยรุ่งเรืองอยู่ในยุคหนึ่งเขาเรียกว่ารุ่งเรืองแบบสุดๆจนกระทั่งเขมรมันไม่ใช่แค่เป็นประเทศที่เป็นนิกนะฮะ ไม่ใช่เป็นประเทศที่แค่มีแค่อุตสาหกรรมแต่กลายเป็นแบตเตอรี่นะครับ แห่งหนึ่งของเอเชีย แต่หลังจากนั้นมานายพลพตก็ร่วมมือกับนายฮุนเซนนะครับทำการล้าง เผ่าพันธุ์ชาวกัมพูชาจนกระทั่งเกือบหมดสิ้นเกือบหมดเลยนะฮะ มีคนที่หนีรอดไปได้ก็กลายเป็นคนบ้าคนเพี้ยนเลยอย่างในฮิมจองฮานอะไรนั่นนะที่นะครับ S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  เนี่ยนะฮะ กุนขแมโบกตอนั่นนะไอ้นี่ก็หนีตายไปอยู่สหรัฐอเมริกาไปเล่นกีตาร์ lead เพลง Rubber Tom Smoke on the Water แต้วแนวแต้วแนวแต้วแนว จนกระทั่งวันหนึ่งได้เห็นภาพยนตร์ของจาพนมก็นึกขึ้นได้ว่านี่แหละทางของเรา ก็เลยบินกลับมาสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าพ่อโบกตอคือต่อสู้กับสิงโตด้วยมือเปล่า <laughs> ขอบคุณคุณจาพนมนะที่ทำให้เขมรมีงานมีเงินนะ แต่จากนั้นมาเนี่ยนะครับ ก็คิดว่านายฮุนเซนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่น่ากลัว ต่อถัดมาจากนายฮิตเลอร์ นะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อครับมีคนทำลายสถิติ ทำให้อดอล์ฟฮิตเลอร์ตกกระป๋องทำให้นายฮุนเซนนี่ถึงขั้นชนิดที่เรียกว่าต้องหลบลงลังไปเลยนะครับนั่นคนนั้นก็คือ ผู้นำประเทศมาเลเซียนายอันวาอิบราฮิมครับ ผู้ที่นับถือศาสนา อิสลาม นะครับต้องเข้าใจพื้นฐานของศาสนาอิสลามก่อนนะครับว่าโดยบริบทศาสนานี้เนี่ยนะฮะ ไม่แตกต่างอะไรกับศาสนาอื่นนะครับโดยมีพระเราะนะครับเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเป็นผู้ที่นะครับประกาศศาสนาแล้วกำหนดวิถีการใช้ชีวิตอย่างครบวงจร เรียกได้ว่านะครับถ้าใครเป็นผู้เคร่งศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ที่สามารถสัมผัสและเข้าถึงพระเจ้าได้โดยการผ่านนะครับ พระเราะเนี่ยก็จะมีบัญชาผ่านมาทางพระนบีมูฮัมหมัดซึ่งเป็นผู้ประกาศสารจากพระเจ้า แล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมหลายคนนะครับที่เคร่งศาสนาเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีการยึดถือคำมั่นสัญญาต่างๆที่มีต่อพระเจ้าเช่น การปฏิบัติโดยการระลึกถึงพระเจ้าวันละ5รอบวันละ5เวลานั่นคือการละหมาดเหมือนกับเรานับถือศาสนาพุทธ เราก็มีการสวดมนต์ทำวัตรเช้าวัตรเย็นเข้าถึงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกับพี่น้องชาวคริสต์นะครับซึ่งจะต้องเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์เพื่อไปน้อมรำลึกถึงพระเยซูเจ้า และยังมีอีกหลายศาสนาซึ่งสุดท้ายปลายทางทุกศาสนามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือไม่ทำร้าย ไม่ทำร้าย พี่น้องชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้ว่าหนึ่งในคำสอนของพระอัลเลาะห์นั้นคือการให้ที่อิสลามทุกคนหรือมุสลิมทุกคน ต้องมองให้เห็นคนทั้งหมดเนี่ยคือ พี่น้อง มุสลิมจะต้องปฏิบัติต่อมวลมนุษยชาติดั่งพี่น้อง แล้วมันมีอีกกฎอีกข้อหนึ่งนะครับในหลักศาสนาอิสลามนี่ก็คือคนอิสลามคนมุสลิมเนี่ย จะต้องเป็นนักบวชถึงเวลานี่นะครับเข้าสู่เทศกาลรอมฎอนนี่นะครับก็จะต้องอดนะครับถือศีลอด นะครับและพี่น้องชาวมุสลิมทุกคนคนที่เป็นมุสลิมนับถืออิสลามเนี่ยนะครับจะต้องเป็นนักรบ คือหมายความว่าคุณเป็นนักบวชในตัวผู้ทรงศีลแล้วก็เป็นนักรบในตัวเมื่อมีนะครับใครคนใดคนหนึ่งที่จ้องมาทำร้ายคำสอนมาทำลายคำสอนของพระอัลเลาะห์ คนมุสลิมจะต้องปกป้องคำสอนนั้นไว้ด้วยชีวิต อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วมันมีมานานแล้วนะครับมันไม่ใช่เพิ่งจะมีเมื่อปี2ปีนี้คำสอนนี้จากพระอัลเลาะห์มีมาตั้งแต่สมัยที่ตั้งศาสนาขึ้นมานะครับและถูกประกาศโดยพระนบีมูฮัมหมัด ดังนั้นเนี่ยการที่เป็นคนนะครับมุสลิมเนี่ยที่จะต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระอัลเลาะห์เนี่ยนะครับที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระอัลกุรอานเนี่ยนะฮะทุกคนจะต้องปฏิบัติตามคือหย่อนยานยังไงก็ไม่ถึงขั้นนอกรีต เช่นนะฮะเช่น ถ้าอิสลามเนี่ยนะฮะหรือพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยรับประทานหมูเข้าไปเนี่ยถามว่าบาปไหมมันบาปฮะแต่มันบาปไม่แรงมันเหมือนกับพระเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะอาบัติก็แค่อาบัติปาจิตตีย์ไปปลงอาบัติก็สามารถที่จะหายได้เลิกได้แต่ไม่ใช่ไปปลงแม่งทุกวันทุกวันนี้อันนี้เขาเรียกปลงไม่ตกเหมือนกับพี่น้องชาวมุสลิมเราเนี่ยครับศาสนาอิสลามบอกว่า กินหมูได้แต่ขอให้เป็นสิ่งสุดท้ายของโลกบนโลกใบนี้ซึ่งบนโลกใบนี้จะต้องไม่เหลืออะไรให้กินแล้วเนี่ย หมูเป็นสัตว์ประเภทสุดท้ายที่กินได้คือไม่ได้ห้ามเด็ดขาด แต่สิ่งที่ห้ามเด็ดขาดนั่นคือเรื่องของการดื่มสุราหรือดื่มเครื่องดองของเมา อันนี้ไม่ได้ อันนี้ผิดหลักคำสอนเลยเพราะเนื่องจากว่าพี่น้องชาวมุสลิมเป็นนักบวชในตัวดังนั้นการเสพสุราการดื่มเครื่องดองของเมาจึงเป็นเรื่องผิดกฎหมายไอ้เรื่องเป็นเรื่องผิดหลักศาสนา และที่สำคัญนะครับผู้ที่เคร่งต่อศาสนาอิสลามนั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติและจะต้องครองตนตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด โดยการไม่ดื่มเครื่องดองของเมานะครับสองจะต้องอะไรฮะไม่รักร่วมเพศไม่มีการไปแอบรักผู้ชายกับผู้ชายไม่มีผู้หญิงกับผู้หญิงไม่มีนี่ครับใน ตาลีบันนี่นะฮะหรือแม้กระทั่งไอซิสพวกนี้นี่นะครับพวกที่เคร่งแบบเคร่งจัดๆเลยเนี่ย ไอ้พวกนี้เวลามันจับได้นะครับว่ามีการลักร่วมเพศแม้กระทั่งในปากีสถานเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับถ้าจับได้เมื่อไหร่เนี่ยแม่งประหารเลยนะครับวิธีการประหารเขาทารุณมากคือ เอาไปนอนกองไว้กับพื้นและเอาก้อนหินปาใส่หน้าใส่หัวจนกว่าคนนั้นจะตาย เป็นการลงโทษที่ร้ายแรงมากแล้วก็น่ากลัวมากทรมานมากนะครับเขาต้องการสอนให้รู้ว่าการประพฤติผิดตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลามแล้วจะต้องโดนอะไรบ้าง นะครับเขาไม่ยอมรับในเรื่องนี้แต่นายอันวาอิบราฮิม ไม่ได้สนเรื่องนี้ครับนอกจากจะทำตัวเป็นเจ้าพ่อเป็นเจ้าของบ่อนการพนันที่อยู่บนปอยที่อยู่ในปอยเปตแล้วเป็นเจ้าเดียวแล้วเจ้าแรกที่อยู่ในเขมรที่สามารถที่จะไปตั้งบ่อนการพนันได้ โดยนายฮุนเซนสามารถที่จะแก้รัฐธรรมนูญในขณะนั้นเพื่อนะครับอนุโลมให้นายมหาเทโมฮัมหมัด นายมหาเทโมฮัมหมัดก็เป็นคนมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็ไปทำบ่อนการพนันอยู่ในกรุงพนมเปญ และมีการต่อครับมีการทำสัมปทานนานถึง70ปีด้วยกัน นายมหาเทโมฮัมหมัดไม่ใช่คนศาสนาอื่นไม่ใช่คนศาสนิกอื่นแต่นายมหาเทโมฮัมหมัดเป็นคนมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม ทำให้ศาสนาเสียหาย แล้วถัดมานายอันวาอิบราฮิมนี่หนักกว่ามหาเทมูฮัมหมัดอีกนอกจากที่นายอันวาอิบราฮิมนี่นะครับ ไปขอต่อรองกับเขมรว่าจาก70ปีเป็น120ปีได้ไหมไปเพิ่มทุนไปหานายทุนลงทุนอยู่ในบ่อนการพนันในกรุงพนมเปญ จึงไม่แปลกใจอะไรที่นายอันวาอิบราฮิมกับนายฮุนมาเน็ตและนายฮุนเซนจะมีความสนิทสนมกันเดินไปไหนก็จับไม้จับมือกันโดยที่นายฮุนมาเน็ตไม่ได้รู้ตัวเลยนะครับว่านายอันวาอิบราฮิมนั้นเป็นพวกชอบยิงประตูหลังคือพูดง่ายๆว่า นายอันวาอิบราฮิมนั้นนะครับเป็นพวกสองระบบสามารถใช้ได้ทั้งแก๊สและก็น้ำมัน นายฮุนมาเน็ตไม่รู้เห็นเขาเดินจับไม้จับมือด้วยกันก็ยิ้มดีใจคิดว่าสนิทกันที่ไหนได้มึงรู้หรือเปล่านั่นนะเขาจ้องหลังมึงแล้ว นายอันวาอิบราฮิมมีฉายาอีกฉายาหนึ่งว่าหนมนา แต่ถ้าเกิดไปพูดต่อหน้านายอันวาคงไม่รู้เรื่องหรอกแต่คนไทยขำกลิ้งเลยจะบอกโอ้ยอันวาหนมนาเขามีฉายาใหม่เลยครับไม่ใช่อันวาอิบราฮิมนะกลายเป็นนายอันวาหนมนา แล้วประวัติเขาไม่ธรรมดานะครับติดคุกติดตารางกันเป็นว่าเล่นส่วนใหญ่ถึงการติดคุกของนายอันวาอิบราฮิมนั้นเป็นการอะไรครับยิงประตูหลัง เขามีแต่ยิงลูกโทษใส่ประตูหน้าแต่ว่าไงครับนายอันวาหนมนะนะครับก็ไปยิงประตูหลังไปติดคุกติดตารางเพราะยิงประตูหลังนี่มา 2-3 รอบ ติดคุกเพราะทุจริตฉ้อโกงนะครับเนี่ยก็ติดมา 2-3 รอบเช่นเดียวกันเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวของมาเลเซียที่มีความขยันในด้านการติดคุก เป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียคนเดียวที่ใช่ไหมขยันทำเหี้ยทำเลวทำชั่ว ล่าสุดคนมาเลเซียได้ออกมาขับไล่เริ่มก่อตัวออกมาขับไล่คนมาเลเซียไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่นายอันวาเข้ามาและแทรกแซงการเมืองไทย ผมจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรีมีเอกราช ถ้านักการเมืองบ้านเราไม่เปิดประตูให้นายอันวาเดินเข้ามาแล้วเอากองกำลังตัวเองนะครับมาแฝงไว้ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีทางเข้ามาได้แล้วครับ ฉะนั้นคนไทยต่อไปนี้จะเดินหน้าเดินหลังจะไปไหนมาไหนถ้าเห็นคนหน้าคล้ายๆนายอันวากรุณาเอาน้ำมันดินอุดรูตูดไว้ด้วย เพราะไม่แน่ใจว่าสักวันหนึ่งท่านจะโดนนายอันวาอาจจะล็อกคอขึ้นรถตู้แล้วก็ไปสแวักแจ็คกัน มีโอกาสเป็นไปได้นี่คือความทุเรศทุลังของนายอันวาอิบราฮิมนอกจากจะเป็นมุสลิมนอกรีตแล้วเนี่ยนะครับยังทำตัวอะไรเป็นพวกหนมน้า เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศเดียวที่ไม่เคยเดินไปไหนมาไหนไม่เคยอายใครนะครับ ยกอกยื่นพุงยกอกอะไรเงี้ยนะสบายใจเลยว่าเราไปไหนเป็นไงไม่มีวันอดตาย นายอันวาอิบราฮิมเดินทางไปนอนที่ประเทศไหนก็ไม่มีวันอดตายถ้าผู้ชายไม่มีผู้หญิงก็ได้เพราะเขาเป็นสองระบบและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าไปสืบประวัตินายอันวาอิบราฮิมเขาเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณชนเผ่าระเบิดถังขี้ นายอันวาอิบราฮิมนี่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณพวกชนเผ่าระเบิดถังขี้เขานิยมในการระเบิดถังขี้เป็นอย่างมาก และเขาก็ไปติดคุกเขายอมที่จะติดคุกเพราะอะไรฮะไปสวักแก๊กด้านหลังกับคนขับรถของเมียตัวเอง นะครับเขาไประเบิดถังขี้นะครับกับ คนติดตามตัวเขาเองไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้ไอ้นี่ต้องอันตรายครับอย่าให้มาเมืองไทยบ่อยๆนะถ้ามันมาเมืองไทยเสร็จแล้วต้องให้มันรีบกลับอย่าให้มันเที่ยวเพราะว่าเป็นไงครับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนไทยอาจจะไม่ปลอดภัยอาจจะกลายตกเป็นเหยื่อหนมน้าซึ่งรายต่อไปจะเป็นใครไม่ทราบ นี่คือสิ่งที่น่าอายที่สุดที่ผู้นำระดับประเทศไปติดคุกข้อหาอะไรครับไปสแวักแก๊กด้านหลังกับคนสนิทของตัวเองในที่ทำงานตัวเองไปสแวักแก๊ก กับคนขับรถของเมียตัวเอง ผู้นำมาเลเซียคุณเยี่ยมจริงๆ
คุณทราบหรือไม่ อันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนปัจจุบัน ในอดีตเขาถูกตัดสินจำคุก 6 ปี ด้วยข้อหาทุจริตในปี พ.ศ. 2542 และเขาถูกตัดสินจำคุกอีก 9 ปี ด้วยข้อหาร่วมเพศทางทวารหนักในปี พ.ศ. 2543 ต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี พ.ศ. 2551 เขาถูกจับกุมจากข้อกล่าวหาว่าเขาร่วมเพศกับเพื่อนร่วมงานชายคนหนึ่งทางทวารหนัก แต่สุดท้าย